สิบ พฤศจิกายนนี้รู้เรื่องแจกแบบไหนใครได้บ้างใช้ได้เมื่อไหร่ ฟังรายละเอียดในคลิป ผ่านมาแล้วสองเดือนหลังจากที่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินถวายสัตย์และเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา และได้ทยอยออกมาตรการที่ได้หาเสียงเอาไว้มาเป็นระยะ แต่สำหรับนโยบายหลักที่นายเศรษฐาประกาศไว้บนเวทีปราศรัยใหญ่ในวันเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนะคะ เรื่องแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ให้กับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป วงเงินรวม ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท เมื่อวันพุธที่ ห้า เมษายน ที่มีเป้าหมายสำคัญคือ กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของคนในท้องถิ่น โดยจะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน ระบุวิธีการใช้เงิน กำหนดพื้นที่ใช้จ่าย และจำกัดไม่ให้นำไปใช้ไม่เหมาะสม จนถึงตอนนี้นะคะ นโยบายดังกล่าวก็ยังไม่มีความชัดเจนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องแหล่งเงิน และรูปแบบการจ่ายเงิน รวมทั้งจะได้รับอย่างถ้วนหน้าหรือแค่เฉพาะกลุ่ม เนื่องจากหลายฝ่ายออกมาคัดค้านว่าเป็นภาระการคลังและผลที่ได้ไม่คุ้มค่า ขณะที่ล่าสุดนะคะ นายพิชัยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีออกมาระบุว่าโครงการนี้มีหลายอย่างที่ต้องมีการปรับเปลี่ยน เช่นการให้สิทธิประชาชน ห้าสิบหก ล้านคน เปลี่ยนเป็นเฉพาะกลุ่มเพื่อลดภาระการคลัง ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้แหล่งเงินจากงบประมาณ ซึ่งจะต้องให้รัฐสภาอนุมัติ หากเป็นเช่นนั้นน่าจะได้ใช้ในช่วงกันยาปีหน้า นอกจากนี้จะต้องตัดรัศมีการใช้เงินออกไปจากเดิมที่กำหนดใช้ได้ในระยะ สี่ กิโลเมตร แต่จะเป็นภายในอำเภอหรือเขตเดียวกันหรือไม่นั้นก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่ง เรื่องนี้นายพิชัยยืนยันว่ารัฐจำเป็นต้องแจกเงินเป็นเงินดิจิทัลเพื่อบังคับให้มีการใช้จ่าย ส่วนคนที่จะมาขึ้นเงินก็ต้องลงทะเบียนและเสียภาษีด้วย ทั้งนี้การแจกเงินอาจจะได้ไม่พร้อมกัน และอาจจะได้ใช้เงินในช่วงที่มีวันหยุด เช่นปีใหม่หรือสงกรานต์เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว และเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะกลับไปใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง เนื่องจากมองว่าการพัฒนาระบบขึ้นมาใหม่ต้องใช้เวลานานและยุ่งยาก เรื่องดังกล่าวเหมือนจะสอดคล้องกับที่นายก บอกว่าโครงการนี้เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลัง เพราะดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเรื่องสำคัญ เหมือนการแก้ปัญหาปากท้องจึงจะต้องทำ และต้องทำออกไปได้ให้ดีที่สุด ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ให้คนได้รับผลประโยชน์สูงสุด พร้อมบอกว่าจำเป็นต้องนำแอปพลิเคชันเป๋าตังมามีส่วนร่วม เพราะต้องการให้มีความสะดวกและง่ายให้กับประชาชน ด้วยทุกอย่างจะมีความชัดเจนในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ทั้งเรื่องแหล่งเงิน ไทม์ไลน์ และกติกาการใช้ โดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงทั้งหมด และพร้อมตอบทุกคำถามที่ตอบได้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ